สวัสดีครับมาพบกับผมเว็บเกมเมอร์และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ จะเป็นคลิปยาวนะครับ จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้น เพราะว่า ผมตัดสินใจแล้วจะทำให้มันเป็นคลิปยาวแล้ว โอเค ผมจะเลือกอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับสำหรับ กิจกรรมวันนี้นะครับ โอเค ไฟช็อต โอ้โหไฟช็อตสีแดง สีฟ้า สีม่วงธรรมดาใช่ไหม โอ้นี่สีน้ำเงินโอ้นี่สีแดง เท่จัดๆนี่ไง ภารกิจพิชิตแดน ผมอยู่ข้างทีมสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ อีก3รางวัลก็จะได้แล้วครับ ผมจะให้มันเป็นคลิปยาวนะครับ ถ้าคลิปมันถึงประมาณสัก 10 นาทีถึง 20 นาทีก็ตัดต่อนะ แต่ถ้าเกิดมันเกิน 30 นาทีก็ ถ้าเกิดเกิน 30 นาทีขึ้นไปก็ไม่ตัดต่อนะครับ ไม่ใส่ intro ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน คลิปยิ่งยาวยิ่งใช้เวลานานในการตัดต่อ เพราะฉะนั้นผมจะ ไม่ตัดต่อ ปืนที่ผมมาผมปรับแต่งแบบว่ายังไง เล็งไวแล้วก็ reload กระสุนไวนะ ลดกระสุนก่อนลดเสียงก่อน
Enemy contact.
เพราะว่าผมไม่พลาด โธ่เอ้ย ตายเพราะบ้านั่นแก วิ่งไปขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยเล่นไปโอ้ยชนะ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  ชนะชนะชนะ ชนะ ชนะ มี ปาไม่โดนเลย
Keep on them. We're winning this one.
มันปาไม่โดน โอเค เราจะไปเก็บสไนด์ก่อนนะครับ ถ้าใช้ปืนพกมันน่าจะเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันอยู่แบบนั้น เราจะเอาเฉพาะข้างตรงนี้
Enemy contact!
ช่วงนี้ มีคนนึงไปไหนแล้ววะ นี่ไงตัวที่ซุ่มใช้สไนซุ่มยิง อ้าวเรียบร้อยคะแนนครบ
Nice work. Get ready for the next round.
โอเคปืนกลาง ขอ MC ชนะ โอเค ผมใส่ความไวในการ reload แค่2อันนะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มความไวในการเล็ง
Captured C.
3มันก็คือเล็งแบบเนี้ย เล็ง
We've taken the lead.
เกือบตาย
Holy shit!
โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเล่นกันอย่างนี้เฮ้ย UAV UAV ใครใช้
Enemy taking Bravo.
นี่ไง ต้องทำลาย ถ้าไม่ทำลาย ถ้าคลิปสั้นผมตัดต่อนะถ้าคลิปยาวผมไม่ตัดต่อ เฮ้ย
Enemy has Bravo.
ไป ยิงก่อนพี่แกยิงดักพี่แกยิงดัก พี่แกยิงดักอ่ะ พี่แกจังหวะนรกมากเลยครับ พี่แกยิงดักแหละใครยิงดักนั่นแหละถือว่าเป็นจังหวะนรก
Cover me, reloading.
ขอเถอะ
Targets in sight.
เฮ้ย
Losing Charlie.
มันรู้ได้ไงเนี่ย
The enemy is jamming our radar.
ไปเนี่ยผมอยู่ข้างบนยังไงดี
Enemy UAV spotted.
โอ้โหหาตำแหน่งอีก
We're capturing Alpha.
ทำไมกล้องไม่ได้
Lost C. Destroy the enemy's UAV.
5 UAV
Captured C. Destroy enemy's counter UAV.
โอเค เพื่อนยึด
We captured Charlie. We tied for the lead.
ผมได้ Gravity Spike แล้วรอก่อน ไป
Hostile sentry gun in your AO. We're capturing Bravo. Lost the lead.
นี่ไง โอ้โหซื้อที่กันไม่ทัน เก็บ โดนเต็มเต็ม
Losing C.
เฮ้ยเฮ้ย ใคร เมื่อกี้มายึด
Pick it up, team.
หาผู้บุกรุกไม่เจอ
We're capturing A.
โอ้โห ฆ่าคนหมดได้ด้วยปืนพก โอ้โหปาโทมฮอคไม่โดนเลย ปาขวานโทมฮอคไม่โดน ต้องยึดจุด B ได้เราจะแพ้ไม่ได้ ถ้าอยากได้แต้ม สำหรับกิจกรรมนั้นนะครับสังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้ครับ แต้มมันขึ้น แม่นจัดจัด นั่นไง
We're capturing Alpha. We're losing this fight. We captured Alpha.
We losing a fight. แพ้ แพ้แล้วครับ เรียบร้อย บีฟ โอ้โหรูปโปรไฟล์เลย เอาเป็นฝ่ายแล้วเหรอ เห็นในนั่นโดน เห็นในนั่นเป็นคนฆ่าที่จริงก็ไม่ใช่ ที่จริงก็มาอยู่ที่ฝ่ายแล้วเพราะเพื่อนเราเป็นคนเก็บ ถึงใจ
You failed to accomplish the mission profile. Stand down.